สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Diamond Phachara เกม Do You Copy นะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่คุ้มครองดูแลป่าไม้นะครับ ก็คืออยู่บนหอคอยแห่งหนึ่ง ซึ่งจะคอยดูแลสอดส่องพวกนักท่องเที่ยวรวมไปถึงคนที่เดินป่าต่างๆนะครับ ดูความเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันจะมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดหรือลึกลับอะไรกันบ้างนะครับเห็นเขาบอกเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญด้วยนะ เดี๋ยวจะดูซิว่ามันสยองแค่ไหน นี่นะเห็นไหมเราก็จะต้องขึ้นมาอยู่บนเหมือนกับหอคอยที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องมาดูคอยดูแลพิทักษ์ป่าไม้อะไรอย่างงี้นะอ่าอันนี้ก็คือเป็นสวนที่เราอยู่กันก็จะมีเนี่ยเป็นแผนที่เอ่ออันนี้ก็เป็นวิทยุสื่อสารแล้วกดทำอะไรได้ไหมไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้เออดูหนังสือสิเออหยิบขึ้นมาได้หยิบขึ้นมาทำไมอ่านได้ไหมอ๋ออ่านได้เหรอ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองเหรอ มีคนหายไปยี่สิบคนนะครับในหนึ่งซัมเมอร์ ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าใช่ไหมใช่หนึ่งเก้าเก้าเก้าไหม หายไปแปดคน แล้วจะมีหายไปอีกไหมในปีนี้ เอ้ยทำไมเลขมันไม่ค่อยเรียงกัน แล้วก็ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าหรือหนึ่งเก้าเก้า ห้า เอ้ย
Tower four, this is Tower two.
Tower สี่นี่คือ Tower สอง
Hourly radio check, over.
ได้ยินไหม
You there, buddy? Come in, Tower four. Do you copy? Over.
นี่คือ Tower สี่ได้ยินหรือเปล่า โอเค กูไปตอบมันก่อน อ่า ไปตอบ ไปตอบ โอเค
Good to hear, Tower four.
ฉัน ได้ยิน Tower สี่
Kicking off for the night. Park's all yours. Over.
อ่ะ รอ รอมตอบมาเอออันนี้ก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรบอร์ดในการที่แบบว่า เอ้ามีคนติดต่อกลับมา
Hello?
เออไปตอบก่อน
Is anyone there?
Copy this fire for tower
I, I, I saw this channel listed on one of the trails out here. I need you to help me. Something...
มีคนขอความช่วยเหลือนะครับ
I'm lost and something is chasing me. Please, you have to help me.
มีบางสิ่งบางอย่างกำลัง ไล่ล่าฉันอยู่ ได้โปรดมาช่วยฉันด้วย โอเค มีคนขอความช่วยเหลือนะ อ่ะ บอยเขาใจเย็นหน่อยแล้วกัน
I don't know. Something started chasing me, so I started running.
เขา ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่มีบางอย่างกำลังที่กำลังวิ่งไล่ล่าเขาอยู่
Going to die out here.
คุณจะต้องมา ช่วยฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะต้องตาย อ้าว โอเคฉันจะเปิดไฟรอไว้ก่อน โอเคเราจะต้องไปรีบช่วยเหลือเอ๊ะทำไมยังกระพริบอยู่ โอเคโอเค เราต้องไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ทางไหน อันนี้คือ เบรกเกอร์อ๋อนี่ไงที่เมื่อกี้เราบอกเดี๋ยวเราจะเปิดไฟเพื่อให้นักท่องเที่ยวเห็น
Yes, okay. I, I see them.
โอเค ฉันเห็น แล้ว
I'm gonna come to you.
ฉันจะรีบไป หาคุณเดี๋ยวนี้ขอบคุณ
Thank you.
โอเคครับอันนี้ก็คือเราก็เปิดไฟเหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นว่า เอ่อ มีหอคอยตรงนี้นะอะไรเงี้ยเพราะมันมืดเนาะในป่าเนี่ยที่เรา เห็น
Look, I... I don't know what happened back there. I,
ฉันไม่รู้ว่าเกิด อะไรขึ้นที่ข้างหลังนั่น
I was just out camping, you know, a, a solo hike, just a day or two to myself.
ฉันแค่มาเข้า แคมป์ แล้วก็มาปีนเขาคนเดียว
I... This was such a mistake. Got fresh air, a run.
มันเป็นความผิดพลาด มากๆเลย
Yeah, lots of good that did me. I'm, I'm sorry, I'm just rambling at you. Just trying to keep my head busy, you know?
ฉันขอโทษฉันก็แค่บอกให้คุณรู้น่ะ
I'll let you get back to
อันนี้คือนักท่องเที่ยวเขาพยายามแบบเหมือนกับสติสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะก็เลยแบบเหมือนกับพยายามมาอยากสื่อสารกับเรา
whatever do.
น่าสงสารว่ะอยู่ในป่าเนี่ยเหรอ แล้วเราคือเราลงไปข้างล่างไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง เปิดไฟอีกทีได้ปะ เหมือนกับย้ำไปอีกทีปะ ได้ปะ อ๋อ
I'm at some kind of break in the road. It says I'm leaving the Carnation Rock Trail.
ฉันกำลังออกจาก Carnation Rock
What should I do?
ฉันควรจะต้องทำยังไงอ่ะเอ้ยรีบไปตอบมันกันเดี๋ยว เอ่อไปทางซ้ายหรือไปทางขวาอ้าวชิบหายละดูแผนที่ก่อน Carnation Rock เหรอคือตรงไหนเราดูได้จากนี้ปะอ๋อนั่นไง เอ่อ Carnation Rock เราต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาโอเคเลี้ยวขวา
Is going right. All right.
โอเคไปทางขวา โอเค อ่าตอนนี้นักท่องเที่ยวคนนี้นะครับเขาอยู่ตรง Carnation Rock Trail เมื่อกี้เราให้เขาเลี้ยวทางขวาใช่ไหมมันก็จะต้องแบบเลี้ยวลงมาทางนี้ อ่ะแล้วเขาก็จะเจอ Wild Side Trail หอเราอยู่นี่นะโอ้โหอย่างไกลเราอยู่ Tower สี่ใช่ปะ ไม่ไม่ใช่สิเราอยู่ Tower สองสิ อันนี้ก็แบบเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพวก memo ต่างๆก็มาแปะไว้นะเขาเรียก bullet bullet board bulletin board ดูสิว่าไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
One mistake.
ความผิดพลาด อะไรอะ ชิบหายละ เดี๋ยว ฮัลโหลฉันไม่ได้ยิน เลยพูด
Feeling all right up there?
ใหม่อีกทีได้ไหม
I, I didn't say anything.
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
I, I should be up to you any minute, right?
ดู ฉันควรจะไปถึงคุณในอีกไม่กี่นาทีแหละ มันก็ไกลอยู่นะมันจะมาถึงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอันนั้นปะ มันก็มีไฟกระพริบอะเราไปเปิดไฟอีกทีไหม อ่าบอกให้รู้ไว้ว่าฉันอยู่ที่นี่นะจ๊ะ มันต้องมีเสียงด้วยวะกระพริบไฟอะ บรรยากาศสยองมาก ดูซิว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เกมนี้ก็อาจจะแบบว่าให้เราอยู่แค่ข้างบนนะคิดว่าเอ้ยอะไรอะ
What was that? Did you hear that?
อยู่บนเส้นทางเอาไว้ฉันกำลังจะไปหาไอ้คุณใกล้จะถึงแล้ว
No, no. Did you hear that? That is not.
คุณได้ยินเสียงนั่นไหม
Still chasing. Did
มันยังคอยไล่ล่าฉันอยู่คุณได้เห็นคุณเห็นไหม เอาละ ชิบหายละอะไรไล่ล่ามันอยู่ไอหมีนี่แน่เลย
All right. And I think I lost it.
เราไม่เห็นเขานะไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
But I definitely lost the trail.
ฉันเริ่มจะหลงทางแล้วอ้าวชิบหายนักท่องเที่ยวหลงทางว่ะ คุณเห็นอะไรที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญไหม
Lake and
อ๋อฉันเห็นทะเลสาบ
a cave,
ถ้ำ เหมือง
a mine, something like that.
เหมือนว่าจะเป็น อย่างนั้นนะ เอาละ เออเดี๋ยว เดี๋ยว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  ทะเลสาบถ้ำ แสดงว่ามันอยู่ตรงอ๋อมันอยู่ตรงไอ้นี่เลยตรงที่มีรูปหมีเนี่ยใช่ไหมเพราะมันบอกว่ามันเห็น เอ่อเหมือง เห็น lake อ่ะเราบอกให้เขาตรงมาเลยแล้วกัน เนี่ย head toward the lake ไปตรงมาเลย
Look, man,
เอ้ยแต่มันจะเจอหมีปะวะมันอยู่ตรง หมีนี่
get me out of this. I,
ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ นะ
I owe you one.
ฉันจะติดหนี้คุณครั้งใหญ่เลยแหละ
Set it at that.
กูแค่ดูแผนที่แล้ววอบอกมึงเอง <laughs> เดี๋ยว แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันต้องอยู่ตรง คือเราบอกให้เขาเลาะริมทะเลสาบมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยทะเลสาบอยู่ข้างหน้าเราเลย ไปเปิดไฟทีแล้วกันให้เขาเห็นว่าเขาอยู่ใกล้เราแล้ว อ่าฉันอยู่นี่นะจ๊ะพ่อหนุ่ม อ่าเขียนว่าอะไร อ๋อ เบรกเกอร์มันเสียดังนั้นคือมันจะเปิดไฟได้แบบทีละครั้งเท่านั้นก็คือเหมือนเมื่อกี้ได้แค่แบบแกร็บ แกร็บมันจะเปิดค้างไม่ได้ ว่านี่ใส่หลักอะไรเหมือนไหมโอเค คุณดูอยู่หรือ คุณดูทะเลสาบอยู่หรือเปล่าอ้าวชิบหายใครพูดแล้วอะ กูดูทะเลสาบอยู่หรือเปล่ากูไม่ได้ดู รู้ได้ไงมั่วละเฮ้ย อะไรอะ นี่มีไฟพี่ เฮ้ยมีเสียงคนร้อง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เดี๋ยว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 
<sighs> Why did I think hiking would be fun? Is this supposed to be fun? Should this be fun?
โอเคมันเหมือนมันเริ่มเพ้อนะเริ่มเพ้อถึงเรื่องสิ่งที่ตัวเองมาทำที่นี่
No? Yeah. Yeah.
เอาคุยกับมันหน่อยนะ ฉันคิดว่ามันมันก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกอ่ะ
I'm not doing that again. I... Yeah.
คือเขาเริ่มบ่นแล้วว่าเขาไม่น่ามาปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
Should I make it run?
ฉันควรที่จะวิ่งไหมเนี่ย อ่าหัวเราะเฉย ควรวิ่งไหมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะคือยังไงอ่ะคือเรายังไม่เห็นเขาด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่ามันก็แบบมีเสียงคนแปลกๆแล้วก็มีเสียงคนกรีดร้องอ่ะโหน่าสงสารว่าจะช่วยเขายังไงดีวะเนี่ยอ่ะเปิดไฟสักทีเห็นปะเนี่ยอืม
All right.
โอเค
All right, uh...
โอเค
Looks like I'm getting onto, uh... Gracewind Lake Pass?
ฉันคิดว่าฉันอยู่ใกล้ๆ Glasswind Lake Pass อ๋อเขาอยู่ตรง
Uh,
นี้เหรอ เฮ้ยมันก็ใกล้หมีดิโอเคไปตอบเขาก่อนให้ตรงต้องตรงมาเนาะอ่า
how much longer till I'm over here?
just keep on the trail ก็คืออยู่บนเส้นทางแล้วก็ take you the light tower เดี๋ยวเส้นทางที่สองกับเส้นทางที่หนึ่งคือไหนเออถ้าเส้นทางที่หนึ่งนี่มันจะต้องผ่านหมีนี่ใช่ป่ะให้เขาไป tower สี่ดีกว่าเนาะเส้นทางที่สอง
Uh, yeah, sure. What is it, like, bears or something?
นั่นมันอะไรเนี่ยน่าจะเป็นหมีหรือเปล่าน่าจะก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็อยู่บนเส้นทางเอาไว้แล้วกันแล้วคุณจะปลอดภัยโอเคเราบอกคือเขาเห็นหมีแล้วนะคือคิดว่าที่มันเห็นมาตลอดทางน่าจะเป็นหมีป่ะเราก็เลยแบบไม่ให้เขาผ่านเส้นทางที่หนึ่งนะเพราะถ้ามาเส้นทางที่หนึ่งมันมาถึงเรานี่ใช่ป่ะเนี่ยเราบอกเขาไปเส้นทางที่สองแทนเพราะว่ามันน่าจะใกล้ใกล้เคียงกับเขามากกว่า Tower สี่อยู่ตรงประมาณนู้นเนาะนี่คือเอาใจช่วยมันสุดๆแล้วอันนี้ก็แบบเมื่อกี้ที่เราอ่านนะเป็นบันทึกเอออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอตอบ
I don't know where I'm going!
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันกำลังจะไป ที่ไหนเนี่ย
Chased me off the trail.
มันยังตามฉันมาอยู่ เลย
It knows where I'm trying to go.
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันควรจะไป ที่ไหน
I can get there before it catches me. I just need to know where I'm going.
ฉันอยากรู้ว่าฉันตอนนี้กำลังจะไปที่ไหนอยู่เนี่ยอ้าวหลงทางอีกแล้วเหรอเชี่ยแล้วกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ยเอากูเปิดไฟแล้วกันเผื่อมึงเดินตามไฟกูมานี่บอกทางไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะพี่ก็ไม่จำทางนี่อ่ะอ่ะหลายๆที่อ่ะ remix remix
You should run.
remix วิ่งอะไรวะมีคนบอกวิ่งเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเชี่ยอะไร เอ้า The Great Wind Monster Strike Again เอ้าโดน คืออะไรอ่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นปีศาจที่แบบเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ของอุทยานแห่งนี้นะครับมาเข้ามาโจมตี เอาชิบหาย นี่คือจบใช่ไหม หรืออะไร สรุปคือ จบตรงที่ว่าเราตายทุกคนตายหมดเพราะว่าไอ้ปีศาจที่แบบเป็นเหมือนกับในตำนานของเรื่องเล่าเก่าแก่ของเขาเนี่ยมันบุกเข้ามาโจมตีนะไอ้ที่เห็นไหมได้ว่าระหว่างที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีเสียงคนพูดแทรกตลอดเลยแล้วก็มีเสียงแบบตัวอะไรไม่รู้ร้องอ่ะเราก็แบบมีหน้าที่คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้แบบเดินไปให้ถูกทางเดินไปให้ถูกทางแต่สุดท้ายเนี่ยแม่งแบบโจมตีเราด้วยนะแล้วก็จบเกม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ Do You Copy ก็จบแล้วเรียบร้อยแล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับ